ด้วยนโยบายการขับเคลื่อนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อพัฒนาครูให้สามารถนำข้อสอบPISAแบบ Paper Based มาปรับเปลี่ยนสู่รูปแบบดิจิทัล ให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรม PISA Gamification Tournament ดิฉัน นางสาวนภาวัลย์ ประวัง ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนมัทโนทัยพายัพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงใหม่ มีกระบวนการ 5 ขั้นตอนในการเรียนรู้ดังนี้ 1. Loading กระตุ้นนักเรียนด้วยบริบทในชีวิตประจำวัน อธิบายกิจกรรม กติกา คะแนน และนำเสนอปัญหาPISAหรือปัญหาชีวิตจริง ตั้งคำถามกระตุ้นการแก้ปัญหา แบ่งกลุ่ม 1 2 และ 3 คนตามกิจกรรม 2. Activating เชื่อมโยงความรู้เดิมกับบริบทปัญหา นักเรียนแก้ปัญหาในกลุ่ม นำเสนอแนวคิด และอภิปรายร่วมกัน 3. Challenge ฝึกแก้ปัญหาร่วมกันในบริบทชีวิตจริงผ่าน 3 กิจกรรม Trio ตอบปัญหาเพื่อเก็บคะแนน Duo ตอบคำถามเพื่อถึงเส้นชัย Solo อ่านสถานการณ์และหาแนวทางแก้ปัญหา 4. Summarization นักเรียนร่วมสรุปแนวทางแก้ปัญหาและกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ สรุปคะแนนในแต่ละกิจกรรม และมอบรางวัลให้ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด 5. Reflection นักเรียนประเมินตนเองด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ สะท้อนสิ่งที่ได้จากกิจกรรม พร้อมเขียน Mind Mapping สรุปสิ่งที่ได้รับ สรุปผล นักเรียนสนุกกับกิจกรรม นักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหาจากสถานการณ์ในชีวิตจริง นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ทั้งนี้ได้นำแนวทางในการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้ไปเผยแพร่ให้เพื่อนครูได้ทดลองใช้ในระดับชั้นอื่น ๆ ต่อไป